วันนี้ที่รัฐสภาพรรคร่วมฝ่ายค้าน หก พรรคประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคเพื่อชาติ และพรรคพลังปวงชนไทย นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน แถลงว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติร่วมกันว่าจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกา วันที่ สิบห้า มิถุนายน กำหนดการอภิปรายไว้ว่าเป็นยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าจะเป็นการอภิปรายเด็ดหัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ในประเด็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิดพลาดล้มเหลวการบริหารราชการแผ่นดิน จงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและมาตรฐานจริยธรรม ส่อทุจริตเอื้อประโยชน์ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา การละเมิดสิทธิมนุษยชน และทำลายระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ในกรอบ หก เรื่องดังกล่าว มั่นใจในข้อมูลจาก หก พรรคร่วมฝ่ายค้านบวกกับพรรคไทยศรีวิไลย์ที่จะมาร่วมอภิปรายด้วย ถามว่าการอภิปรายจะส่งผลให้ล้มรัฐบาลได้หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า พิจารณาจากข้อกล่าวหาในประเด็นทุจริตทำผิดกฎหมายเรามั่นใจเพราะเป็นข้อกล่าวหาที่ชี้ชัดลงไป เรามีใบเสร็จทางการเมืองที่จะชี้ให้เห็นจึงมีความมั่นใจ โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่ทำผิดต่อกฎหมาย ส่วนนายกรัฐมนตรีจะเป็นผลพวงจากหน้าที่ที่ท่านกำกับดูแล ทั้งนี้ยืนยันว่าเสียงของฝ่ายค้านเหนียวแน่น แม้ว่าอาจแปรปรวนไปบ้างจากการลงมติที่ผ่านมา แต่เราไม่เคยนับคนกลุ่มนั้นว่าอยู่ในกลุ่มฝ่ายค้านอยู่แล้วถามต่อว่าการจะล้มรัฐบาลได้จะต้องมีพลังที่ไม่ใช่จากพรรคฝ่ายค้านอย่างเดียวใช่หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเราต้องมีสมาชิกและพรรคที่เห็นพ้องกับเราว่าข้อกล่าวหาที่เราตั้งเป็นสิ่งที่เขายอมรับและไว้วางใจไม่ได้เป็นเอกสิทธิ์ที่เขาจะตัดสินใจ ถามว่าจะเป็นการอภิปรายครม.ทั้งหมดกี่คน นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านกล่าวว่าหนึ่งหัวมีหนึ่งคน ส่วนนั่งร้านมาจากสามพรรค คือพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ และพรรคพลังประชารัฐ รวมนั่งร้านเก้าคน รวมกับหัวด้วยก็เป็นสิบคน สามปอโดนครบทุกคน เพราะเป็นเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ ขณะที่กรอบระยะเวลาการอภิปรายคาดว่าจะใช้เวลามากกว่า สี่ วัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรัฐมนตรีที่จะถูกยื่นอภิปรายทั้ง สิบ คน ประกอบด้วยพรรคพลังประชารัฐ หก คน ได้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พรรคประชาธิปัตย์สองคนได้แก่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และพรรคภูมิใจไทยสองคน ได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ส่วนใครจะถูกอภิปรายเรื่องใดนั้นยังไม่มีความชัดเจน เพราะเป็นการเสนอชื่อมาจากแต่ละพรรค แต่ละพรรคยังอุบไตไม่บอกข้อกล่าวหาของแต่ละคน ส่วนสาเหตุที่อภิปรายรัฐมนตรีมากถึง สิบ คนนั้น เพราะถือเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้าย และที่ใช้ชื่อยุทธการว่าเด็ดหัวนั่งร้าน เพราะมุ่งอภิปรายไปที่หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคของพรรคที่เป็นแกนนำในซีกรัฐบาลเป็นหลัก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ